Remi เจ๊อี <laughs> Remi เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ข้ามดีๆลูก มา Remi เด็กหญิงชฎาพร อ่าเดินดีๆค่ะ เดินดีๆค่ะ
ที่พูดอะไรไม่ค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่แหละ
อะไรนะ
ถึงแล้วค่ะ กรมแพทย์ค่ะ อ่าเลี้ยวไปเลย เลี้ยวเดินไปเลย
ที่ผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลี้ยวไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลย
อืม
เออ ไม่เป็นไร แข็งแรง เหล็ก เดินได้ อ้าว
ต้องจับมือด้วยกัน
อื ม เดินในๆค่ะ เดินในๆ เออ
ต้องจับมือด้วยกันแม่บอกว่าต้องจับมือ
มา อืม
ถ้าไม่จับมือจะรถชนนะตายเลย ที่เตะ
ใช่ เหรอ
ดู
ขี้แตกเลยเหรอคะ
ชื่อค่ะ นี่คือ มีรถเยอะมาก นี่บ้าน
อืม ใช่ค่ะ
แม่
ใหญ่ไหม ตึกใหญ่ไหม สูงไหม สูง
แม่
ไหนเมฆ เออ หน้าอะไร มีอะไรอยู่ข้างบน เสาไฟน่ะ ชี้ เห็นไหม เห็นเปล่านู่นน่ะ
แม่ นี่คือที่งานแม่นะ
ใช่
นี่คือที่งานใคร
เออ
แม่อย่าพูดเขา
<laughs> ไป เดินเข้าตึก
อะไร
เดินเข้าตึก เดินข้างๆดีกว่าลูกปะ มีรถอยู่ข้างหน้าไม่เอา เดินเข้าข้างๆจ้ะ
แม่ทำไมไม่ติดอ่ะ แม่สีเหลืองด้วย
อึ๊บ อืม